จากนี้จะเป็นส่วนของการเก็บเงิน เริ่มด้วยการขายสินค้า เมื่อขายสินค้าแล้วกดปุ่มเก็บเงิน ส่วนของการเก็บเงินจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ คือ การจ่ายเงินและส่วนลด เราจะพูดถึงส่วนลดก่อนนะคะ ในส่วนลด ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือส่วนลดอัตโนมัติ กับส่วนลดที่เป็นแมนนวล ส่วนลดอัตโนมัติในที่นี้ก็คือส่วนลดประเภท Price Discount ส่วนลดประเภท Price Discount เป็นส่วนลดที่ถูกตั้งเงื่อนไขการให้ส่วนลดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าตามเงื่อนไขที่ถูกตั้งเอาไว้ ระบบจะทำการคิดส่วนลดให้ทันที เช่นตัวอย่างนะคะ เงื่อนไขการให้ส่วนลดที่ถูกตั้งเอาไว้ก็คือ เมื่อซื้อสินค้าประเภทเดียวกันครบ 4 ชิ้น จะได้รับส่วนลดจำนวน 136.4 บาท รายการสินค้าที่เข้าร่วมรายการคือ Oriental Kenya Dark Roast และ Oriental Kenya Blend Medium Roast วิธีการให้ส่วนลดคือเริ่มจากกดปุ่มเพิ่มสินค้าเพื่อทำการขาย ในที่นี้เราจะลบรายการสินค้าเดิมออกเพื่อความชัดเจนของการให้ส่วนลด ทำการขายสินค้าเคนยาเบรน4ชิ้น และกดปุ่มเก็บเงิน ระบบจะคิดส่วนลดให้ทันที 136.40 บาท จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเก็บเงินตามปกติ จำนวนคงเหลือที่จะต้องชำระคือ 591.60 บาท โดยจะชำระเป็นเงินสดจำนวน 1,000 บาท หลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะกลับมาสู่หน้าจอเตรียมพร้อมการขาย เมื่อกลับไปดูที่ใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงินที่พิมพ์ออกมาให้ลูกค้าจะแสดงชื่อสินค้า พร้อมทั้งจำนวนและมูลค่าเต็ม และให้ส่วนลดจำนวน 136.40 บาท โดยระบุเป็น Promotion Discount ซึ่งในรายงานยอดขายก็จะแยกประเภทของการให้ส่วนลดเอาไว้อย่างชัดเจนด้วย ส่วนลดแบบแมนนวลคือ ส่วนลดที่ผู้ขายเป็นผู้ให้ส่วนลดแก่ลูกค้าเอง ซึ่งมีทั้งแบบที่ตั้งค่าการให้ส่วนลดเอาไว้ และแบบที่ไม่ได้มีการตั้งค่าเอาไว้ก่อนเลย เริ่มต้นการให้ส่วนลดคือต้องทำการคีย์ขายสินค้าก่อน จากนั้นกดปุ่มเก็บเงิน และกดปุ่มส่วนลดเพื่อเข้าสู่กระบวนการให้ส่วนลด ซึ่งการให้ส่วนลดแบบแมนนวลนี้แบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือส่วนลดสมาชิกและพนักงาน ส่วนลดคูปอง ส่วนลดอื่นๆ และส่วนลด voucher เริ่มที่ประเภทแรก ส่วนลดสมาชิกและพนักงาน ในที่นี้เราจะต้องกดเลือกว่าเป็นส่วนลดสมาชิกหรือพนักงาน สมมุติว่าครั้งนี้เป็นการให้ส่วนลดพนักงาน จากนั้นก็ กดรหัสพนักงานที่มีสิทธิ์จะได้รับส่วนลดลงไป ตอบตกลง ระบบจะทำการเช็คและถามว่า จะมีการให้ส่วนลดหรือไม่ ตอบ yes เมื่ออนุญาตให้ส่วนลดแล้ว ระบบจะคำนวณ ส่วนลดที่พนักงานควรได้รับ ซึ่งเป็นไปตามกฎกติกาที่มีการตั้งเงื่อนไขการให้ส่วนลด เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนลดที่พนักงานควรได้รับจะ ระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นส่วนลดของพนักงาน จากนั้นก็เก็บเงิน เข้าสู่กระบวนการเก็บเงินต่อไป รับเงินสด 1,000 บาท ได้รับเงินทอน 588.8 หลังจากชำระเงินเรียบร้อย ระบบจะกลับสู่หน้าจอหลักเพื่อเตรียมการขายต่อไป ทีนี้เรามาดูกันถึงใบเสร็จรับเงินที่ถูกพิมพ์ออกมา ในใบเสร็จรับเงินที่ถูกพิมพ์ออกมาจะระบุชื่อสินค้า จำนวนที่ขาย มูลค่าเงินเป็นมูลค่าเต็มก่อนหักส่วนลด และแสดงส่วนลดที่เป็น Staff Discount ทีละรายการ ออกมาให้เห็นด้วย ส่วนลด Staff Discount จะแสดงในทุกรายการสินค้า เพื่อความชัดเจนในการให้ส่วนลด และรวมเป็น ส่วนลดประเภท Promotion and Discount ข้างล่าง ในส่วนลดประเภทนี้ เมื่อไปดูในรายงานขายจะถูกแบ่งแยกออกมาเป็นส่วนลดประเภท Staff Discount อย่างชัดเจน ส่วนลดแมนนวลประเภทคูปอง เป็นส่วนลดที่ถูกกำหนดเงื่อนไขการให้ส่วนลดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เริ่มต้นการทำงานโดยขายสินค้าตามปกติ จากนั้นกดปุ่มเก็บเงิน กดปุ่มส่วนลด ใส่เลขที่คูปองพร้อม running number ลงไปในช่องที่กำหนดเอาไว้ และกดตกลง หรืออีกวิธีคือกดปุ่มเก็บเงิน กดปุ่มคูปองที่ถูกสร้างเอาไว้ เงื่อนไขการให้ส่วนลดในครั้งนี้คือ เมื่อซื้อสินค้า K-Chef 1 ชิ้น รับฟรียางรองแก้ว 1 ชิ้น รายการสินค้าที่เข้าร่วมรายการส่วนลดนี้ ประกอบไปด้วยรายการตามตารางด้านล่าง เราจะเริ่มให้ส่วนลดค่ะ กดปุ่มส่วนลดที่ถูกสร้างเอาไว้ ถ้ารายการสินค้าที่ขายเป็นสินค้าที่มีสิทธิ์ได้รับส่วนลดจากโปรโมชั่นอื่น ระบบจะขึ้นหน้าต่างย่อยเพื่อถามว่าเราจะให้ส่วนลดของคูปองนี้ร่วมกับสินค้านี้หรือร่วมกับโปรโมชั่นอื่นหรือไม่ ถ้าสามารถให้ส่วนลดร่วมกับโปรโมชั่นอื่นได้ตอบตกลง ถ้าไม่ได้ก็ตอบ no เพื่อยกเลิกการให้ส่วนลด ครั้งนี้เราจะตอบ yes เพื่อให้ส่วนลด จากโปรโมชั่นที่เราเข้าร่วมรายการนี้ เมื่อซื้อสินค้า K-Chef 1 ชิ้น จะได้รับยางรองแก้ว 1 ชิ้นฟรี ระบบก็จะขึ้นรายการยางรองแก้วเอาไว้ตามจำนวนที่สามารถจะได้รับของแถม เราต้องกดเลือกของแถมเพื่อให้จำนวนในช่องจำนวนที่ได้รับเป็น0 จากนั้นตอบตกลงเพื่อบันทึกรายการของแถม รายการสินค้าที่แถมจะถูกระบุอยู่ในช่องแสดงรายการสินค้า โดยจะมีเครื่องหมายดอกจันนำหน้าพร้อมกับระบุราคาเป็น0เมื่อเรากลับมาดูในช่องส่วนลดคูปองจะเห็นว่าเลขที่คูปองพร้อม running number ถูกนำมาใส่ในช่องส่วนลดคูปองโดยอัตโนมัติ จากนั้นก็ทำรายการเก็บเงินตามปกติ
เขาไม่แตะเนื้อต้องตัวแกเลยใช่ไหม ใช่ ที่รักเนี่ยเขาเป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยนะ ขนาดฉันไปนวดเขานะเขายังไม่สนใจฉันเลยอ่ะ แถมยังบอกว่าเขาอ่ะไม่ชอบผู้หญิง
ใบเสร็จรับเงินที่ถูกพิมพ์ออกมาจะแสดงรายการสินค้าที่ขายไปพร้อมรายการสินค้าที่เป็นของแถม โดยจะมีตัว P นำหน้ารายการสินค้าที่เป็นของแถม ระบุมูลค่าเป็น0 ในรายงานการขายก็จะแบ่งประเภท ก็จะระบุรายการสินค้าไว้อย่างชัดเจน ส่วนลดแมนนวลประเภท Voucher เป็นส่วนลดที่ถูกกำหนดเงื่อนไขการให้ส่วนลดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ลักษณะการให้ส่วนลดเป็นส่วนลดท้ายบิล เริ่มต้นโดยขายสินค้าตามปกติ ในเงื่อนไขการให้ส่วนลดครั้งนี้ คือเมื่อซื้อสินค้าสมูทตี้ครบ 500 บาท จะได้รับส่วนลดท้ายบิลเพิ่มอีก 15 บาท รายการสินค้าที่เข้าร่วมเงื่อนไขการให้ส่วนลดก็คือสมูทตี้จำนวน 6 รายการ โดยมีเลขที่ Gift Voucher คือเลขที่ ASWV010A วิธีการให้ส่วนลดคือต้องกดปุ่มเก็บเงินก่อน กดปุ่มส่วนลด ไปที่ส่วนลดประเภท Voucher ใส่เลขที่ Voucher พร้อม Running Number จากนั้นตอบตกลง ระบบจะให้ส่วนลด Voucher ตามรายการสินค้าที่มีสิทธิ์การได้รับส่วนลด กดปุ่มเก็บเงิน
อีกแล้วนะ
ใบเสร็จที่ถูกพิมพ์ออกมาจะระบุส่วนลดที่ได้รับ
ที่ค่ามาละน้อยปกป้องคุณและครอบครัว
ซึ่งจะระบุเป็นประเภท Voucher เป็นส่วนลดประเภท Voucher ตามรายการสินค้าที่ได้รับมีสิทธิ์ได้รับส่วนลด และรวมเป็น Voucher จำนวนมูลค่าเท่ากับส่วนลดท้ายบิลที่ถูกระบุเอาไว้ ในรายงานสินค้าที่ขายก็จะถูกแบ่งแยกประเภทส่วนลดเอาไว้อย่างชัดเจน